สวัสดีครับ บริษัทแสงหิรัญกำแพงรั้วนะครับ บรรยากาศยามเช้า สำหรับเช้านี้ก็ส่งของเหมือนเดิมนะครับ รั้วสำเร็จรูปของเราวันนี้ส่งเป็นแผ่นนะครับ วันนี้ไปสองคันเลยนะครับ ทีมงานของเรา แผ่นรั้วสำเร็จรูป หน้างานที่อำเภอหนองหงส์ จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ลูกค้ารอรับได้เลย สินค้าของเราส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะครับ ฝากกดติดตามผลงานด้วยนะครับ